เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่จุดศูนย์กลางอยู่ที่เชียงรายผ่านมาแล้วเกือบ 3 สัปดาห์ แต่ว่ายังเกิด after shock ตามมาหลายครั้งติดต่อกันทุกวัน แรงสั่นสะเทือนก็ยิ่งซ้ำเติมร่องรอยความเสียหายนะครับในขณะเดียวกันการเข้าตรวจสอบ และการให้ข้อแนะนำในการซ่อมสร้างบ้านเรือนที่ประชาชนรับแจ้งความเสียหายเกือบ 10,000 หลังจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้า ติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับ
วิศวกรพ่นสีแสดงสัญลักษณ์ทันทีที่ตรวจสอบบ้านเสร็จเรียบร้อย สัญลักษณ์สีแดงหมายถึงโครงสร้างบ้านเสียหายถึงขั้นให้หลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ชายคาบ้านต้องซ่อมแซมทั้งหลังหรือรื้อถอนพร้อมกับสร้างใหม่ สีเหลืองแสดงว่าบ้านหลังนี้โครงสร้างเสียหายบางส่วนรื้อถอนเท่าที่จำเป็น ส่วนสีเขียวหมายถึงอยู่อาศัยได้ตามปกติอาจซ่อมแซมเพียงเล็กน้อย เช่นบ้านของนายสมพลทำของดีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทานทองอำเภอพานจังหวัดเชียงราย วิศวกรเข้ามาตรวจสอบก็ระบุว่าเสาบริเวณส่วนหลังบ้านเอียงทุกต้นและแยกออกจากคานแล้ว ถือว่าเสียหายบางส่วนก็ต้องพ่นสัญลักษณ์สีเหลือง เจ้าของบ้านตัดสินใจนำเสาไม้ต้นนี้มาค้ำยันรับน้ำหนักคานไว้นะคะ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ after shock หลายครั้ง ก็ยิ่งทำให้คานทรุดลงและมีรอยแตกร้าวค่ะ ซึ่งวิศวกรก็มาประเมินสรุปได้ว่าจำเป็นต้องรื้อออกบางส่วนค่ะ นายสมพลยินดีปฏิบัติตามคำแนะนำของวิศวกรเพียงแต่ว่า after shock ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง นายสมพลและชาวบ้านในตำบลทานทองส่วนใหญ่ชะลอการซ่อมแซมหรือต่อเติมใหม่
มันยังเกิด aftershock บางส่วนก็ต้องรองบประมาณครับ ไม่มีเงินที่จะรอเงินที่ช่วยเหลือประมาณนี้
ค่ะ
มันยังเกิด aftershock อยู่ทุกวัน วันละ 4-5 ครั้งยังมีอยู่
ทำให้
ไม่มั่นใจ
คือเกรงว่าถ้าสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว
ถ้าเราเพิ่งสร้างนะครับถ้าเกิดเราสร้างเกิดมัน aftershock แรงอีกมันก็พังลงทันทีเพราะมันยังไม่เสร็จไงครับปูนก็ยังไม่เซ็ตตัวไม่แข็งตัวประมาณนี้
วิศวกรให้คำแนะนำว่าสำหรับพื้นที่ประสบภัยนับจากนี้ถ้าจะซ่อมแซมหรือสร้างบ้านใหม่อย่าใช้เสาสำเร็จรูป ควรจะก่อสร้างเสาทุกต้นที่จุดปลูกสร้างเลย ที่สำคัญควรจะเสริมเหล็กปลอกในระยะถี่มากขึ้น
บริเวณข้อต่อบริเวณคานเจอเสาเนี่ยนะครับ หรือว่าจากเหนือเสาขึ้นไปบริเวณขึ้นไปข้างบนคานนี่ก็ดีนะครับ จะต้องมีการเสริมเหล็กปลอกให้ถี่ขึ้นจากปกตินะครับ อย่างเช่นตรงกลางเนี่ยเราเสริม 20 เซนถึง 15 ถึง 20 ใช่ไหมฮะบริเวณตรงนี้เราควรจะเสริมประมาณ 7 เซนครึ่งถึง10 เซนประมาณนี้ครับ แล้วการดัดเหล็กปลอกเนี่ยก็คงจะต้องดัดเหล็กเป็นลักษณะ กอดเข้าไปในของแกนคอนกรีตนะครับ เป็นลักษณะไม่ใช่เหล็กปลอกดัดฉากนะครับ เนี่ย
เสานี่ต้องมาหล่อที่นั่นเลย
เราหน้างานแล้วก็คานโดยทั่วไปชาวบ้านจะใช้คานลักษณะเช่นคานยาว4เมตรเนี่ยใช้เหล็กแค่9มิล4เส้นใช่ไหมครับผมแนะนำว่าควรใช้เหล็กอย่างน้อย12มิลหรือ4หุ่นนะครับ อย่างน้อยก็4เส้นนะครับในช่วง4เมตรนะครับผม ครับผม โดยทั่วไปที่เราเจอปัจจุบันเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย เหล็กลักษณะของชาวบ้านที่ทำเนี่ยหนึ่งเหล็กมีขนาดเล็กแล้วก็เหล็กเป็นสนิม เมื่อรับแรงแผ่นดินไหวก็เสียหายแล้วไม่ คือปกติถึงแม้ว่าไม่เจอแรงแผ่นดินไหวเขาก็มีอาจจะมีการพังอยู่แล้วครับยิ่งเกิดเจอแรงแผ่นดินไหวก็จะเสียหายมากขึ้นครับ
ล่าสุดศูนย์ประสานงานเพื่อตรวจสอบอาคารเนื่องจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวจังหวัดเชียงรายโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงรายมีรายงานบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว 9,993 หลัง เข้าตรวจสอบแล้ว 8,403 หลังบ้านที่เสียหายทั้งหลัง 463 หลัง เสียหายบางส่วน 2,173 หลังและอยู่อาศัยได้ตามปกติ 5,767 หลัง ซึ่งทางศูนย์พยายามเร่งตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ทีมข่าว 3 มิติตระเวนสำรวจวัดต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเช่นวัดอุบแก้วพุทธศาสนิกชนทยอยเดินทางมาทำบุญเพื่อร่วมบูรณะพระอุโบสถและสร้างกุฏิพระที่เพิ่งรื้อถอนไป ส่วนหลวงพ่อพระแก้วสารพัดนึกอายุ 115 ปีพระประธานที่เสียนขาดทางวัดวางแผนร่วมกับกรมศิลปากรเตรียมประกอบพิธีกรรมป่นมวลสารองค์พระเพื่อขึ้นโครงเหล็กและปั้นองค์ใหม่เพื่อนำมาประดิษฐานในพระอุโบสถดังเดิม ที่วัดดงมะเฟืองยังปิดประกาศเตือนพระอุโบสถเป็นเขตห้ามเข้าหลายหน่วยงานเริ่มนำวัสดุก่อสร้างมาถวายเตรียมบูรณะซ่อมแซม ส่วนที่วัดป่าลันเจ้าหน้าที่นำไม้มาค้ำยันองค์พระเจ้าทันใจเช่นเดียวกับพระอุโบสถที่ทำได้เพียงปิดไว้เพื่อรองงบประมาณมาบูรณะซ่อมแซมมนุชาเจอมูลข่าว 3 มิติรายงาน